สวัสดีครับ ผมมาแนะนำปืนอีกตัวหนึ่งที่ เป็นปืนสำหรับยิงเพื่อการกีฬาของผมจริงๆนะครับ ก็คือ CZ Shadow ทู นะครับ เริ่มจากน้ำหนักก่อนนะครับ ตัวเปล่าเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย สิบแปด กรัมนะครับ แล้วก็ถ้ารวม แมกกาซีนมาตรฐานของ Shadow ก็คือตัว ตัวยาวนี้นะครับ ก็คือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด นัดนะฮะ บวกฐานอีกสองก็เป็น สิบเก้า นะครับ แมกกาซีนสามารถที่จะใช้ร่วมกับ CZ เจ็ดสิบห้า ได้ทั้งหมดนะครับ พร้อมกระสุน น้ำหนักก็จะขึ้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้ ซองผมสั่งทำจาก ที เอ็น ที holster นะครับ ใช้ ระบบ คลิปของ UltiClip นะครับ ที่ผมอธิบายไป ในรีวิวอันก่อนก็คือ มันจะล็อกกับกางเกงเวลาพกในเนี่ยได้ แน่นมากมากๆนะครับ ดึงจนกางเกงขาดเนี่ยครับ คลิปก็ ไม่หลุดนะครับ นี่นะครับนั่นคือซองพกในที่ ที่ผมใช้ประจำนะฮะ น้ำหนัก พร้อมใช้เลย ค่อนข้างหนักมากนะครับสำหรับ ปืนใช้งาน ถ้าจะถ้าจะพกใช้งานนะครับ เกือบ เกือบ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม ถ้าเราพกแม็กสำรอง อันนี้เป็น แม็กของ CZ เจ็ดสิบห้า ตัวตัวธรรมดานะครับ ตัวเต็มก็คือความจุ สิบหก นัดเนี่ยตูดมันจะพอดีกับด้ามของ Shadow เลยนะครับ ไม่ยื่นขึ้นมาก็เหมาะกับ การพกใช้แบบ ที่ต้องการความแนบเนียนนะครับ น้ำหนัก ก็จะ <laughs> เวลาพกนี่ห้อยเลยนะครับ เกือบสองโล ถ้าเราใช้แม็กตัวเบา นะครับ ตัวเล็ก น้ำหนักก็จะลงมาเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง กรัมนะครับ ทีนี้ เรามาดูรายละเอียดของตัวปืนใกล้ๆก่อน ผมว่า อันนี้เป็นปืน เหล็กล้วนทั้งตัวตัวเดียวที่ผมมีนะครับ นอกนั้นก็ เป็นโพลิเมอร์ เป็นอลลอยนะครับ ผมว่า โดยส่วนตัวแล้ว ให้พก นานๆคงไม่ไหวนะครับ นอกนอกเหนือจากเรื่องน้ำหนักแล้วผมว่าเป็นปืนที่ ดีนะครับดี ระบบ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยติดขัดเลยนะครับแล้วจุดที่ดีมากๆเลยเหนือกว่าปืนอื่นๆที่ผมเคยใช้ก็คือเรื่องของไกนะครับ ตัวนี้เป็น double single โดยที่อันนี้ทำการแต่งไกมาแล้วนะครับน้ำหนักไกซิงเกิลเนี่ยอยู่ที่แค่ หนึ่งจุดห้า ปอนด์นะครับเบามากเบามาก เอ่อ มันทำให้เรา ลดความเครียดในขณะที่ยิงประณีตลงนะครับคือ เราไม่ต้องลากไกยาวๆแล้วก็ไม่ต้องโฟกัสกับ น้ำหนักไกก็คือเราแค่ขยับนิ้วถอยหลังเนี่ยคือมันก็ แทบจะแทบจะลั่นไปในทันทีนะครับ ซึ่งสำหรับผู้ที่ไม่ชำนาญก็การชักปืนออกจากซองเวลาพกในเนี่ย โดยเฉพาะการ ยิงในระบบ Single Action เนี่ยก็ถือว่าอันตรายซึ่งผมเอง เอ่อ ถ้ายิงจากตำแหน่งซองพกในนะครับผมจะทำการลดนกก่อนซึ่งการลดนกปืน CZ เนี่ย จะมีอันตรายพอสมควรก็คือ ท่านจำเป็นต้องเหนี่ยวไกเพื่อที่จะปล่อยให้นกเนี่ยสับลงมานะครับเพราะฉะนั้นการ ลดนกแบบปลอดภัย นะครับไม่ให้มันลั่นเนี่ยก็คือท่านเอา นิ้ว ขวานะครับเหนี่ยวไกปืนนิ้วมือซ้ายเนี่ยลองนกสับไว้เลยนะครับคือมันก็สับนิ้วท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็ค่อยๆชักนิ้วออกช้าๆนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นการลดนกแล้วนะครับ ที่ผม ไม่แนะนำคือ หนีบอย่างนี้นะครับ หลุดพึดก็อาจจะลั่นได้นะครับถ้ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับ ทีนี้การถอดประกอบเดี๋ยวผมทำให้ดู ยุ่งยากกว่า กล็อกกว่าเวเรต้า นิดหน่อยนะครับเนื่องจาก มันต้องถอดมีชิ้นส่วน หลุดออกมาชิ้นหนึ่งก็คือ คันล็อกสไลด์นะครับท่านจะเอาตะเกียบดันก็ได้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ ผมเอาค้อนยางตีเอานะครับแล้วก็ดึง คันล็อกสไลด์ออกมาเลยนะครับอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นสไลด์ก็อ๋อ มันจะติด นกเล็กน้อยนะครับลดนกก่อน โอเค นี่นะครับ ภายในของ CZ Shadow ทู นะครับ ไม่มีสมอ เอ่อหรือ Hammer Block นะครับ ในกรณี ปืนตกหรือว่า อุบัติเหตุต่างๆเนี่ย มันจะ โดยที่ไม่ได้เหนี่ยวไกเนี่ย ปืนอาจจะลั่นได้นะครับ สำหรับ คนที่ซีเรียสเรื่องเรื่องความปลอดภัยก็อันนี้ก็อาจจะ ต้องโดนหักคะแนนไปนะครับ แต่ว่า สิ่งที่แลกมากับความปลอดภัยก็คือน้ำหนักไกที่เรียบลื่นเป็นอย่างมากนะครับ ไม่มีจังหวะที่เวลาเราลากไกเนี่ยเราจะเจอน้ำหนักของตัว ตัวสมอเนี่ย บวกเข้าไปน้ำหนักไกด้วยทำให้ ความเรียบลื่น smooth เนี่ยลดลงนะครับฉะนั้น ปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ เป็นปืน custom ส่วนมากก็จะไม่ใส่มานะครับ เพราะว่าจุดประสงค์การใช้งานมันต่างออกไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ปืนเพื่อเอ่อป้องกันชีวิต แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นก็เหมือนปืนทั่วๆไปนะครับ ไกด์ แกน guide rod ลำกล้องนะครับ ก็ถอดออกมาง่ายๆแบบนี้ อีกเรื่องหนึ่งสำหรับ CZ Shadow ทู ก็คือเรื่องของ ผิว มันจะมีผิว สองแบบนะครับ ก็คือผิวที่เป็น โพลีโค้ทเหมือนกับตัว เจ็ดสิบห้า ทั่วๆไปนะครับ เป็นสีอบร้อนนะครับ เป็น ก็ เป็นเรียกว่าเรียกว่าสีสีเคลือบแล้วกันนะครับ ซึ่ง ข้อดีของมันก็คือ มันไม่ต้องทาน้ำมันเลยนะครับ ในจุดที่ มือเราจับ แต่ว่าในส่วนของ รางสไลด์นะครับ อันนี้ก็ควรจะ ควรจะมีการหล่อลื่นเป็นประจำนะครับ ในส่วนของที่ผม ปืนตัวเนี้ยมันเป็นผิวเขาเรียกว่าผิวอาคอนะครับ ก็คล้ายๆกับ Tanifer ของของ Glock นะครับ หรือว่า ตระกูล การทำผิวแบบ ไนไตรนะครับ ก็คือปืนสมัยใหม่ๆที่เป็นสีดำ แล้วผิวมันจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะครับ ผมใช้ มา เกือบสองปีแล้วเนี่ย ความสึกหรอจากการใช้ จากการเสียดสีกับซองไม่มีเลยนะครับ เป็นศูนย์เลยนะครับก็คือผิวมันต้านทานการเสียดสีกับซองเนี่ยต่างกับ ปืนที่เป็นการเคลือบผิวอย่างอื่นเป็นอย่างมากนะครับ จะสังเกตว่านี่คือผมยิงมาเยอะนะครับเป็น น่าจะประมาณ สองพัน นัดได้นะครับแต่ว่า ชักซองไปเนี่ย เป็น เยอะมากนะครับก็คือไปยิงแต่ละครั้งเนี่ย เดี๋ยวผม จะแนบคลิปให้ดูว่า ส่วนมากชักซองทีหนึ่งยิงสองนัดเอาตีซะว่าปืนตัวนี้ยิงไป สองพัน นัดเนี่ยผม ชักซองไปอย่างน้อยๆเนี่ย หนึ่งพัน ครั้งนะครับแต่ว่าท่านจะเห็นว่าอาจจะตำแหน่งเสียดสีเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ช่วงโก่งไก่เนี่ยนะครับเนี่ย ดูชัดๆ ยังดำสนิทอยู่นะครับ อ๋อแล้วก็ปืนตัวนี้เอ่อเปลี่ยนประกับเป็นสีดำล้วนนะครับจากเดิมเป็นสีฟ้านะครับ ก็ดูดุดันมากขึ้นนะครับ ข้อติอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว ผิวอะคอเนี่ยมัน มันคมนะครับ checker หน้าด้ามเนี่ย ถ้ามือเปียกๆแล้วยิงกระสุนที่ มีแรง recoil มากๆนะครับ ก็ มือแดงนะครับแต่ว่าหลังๆมานี่ CZ ไม่ได้ทำผิวของ frame เป็นอะคออีกแล้วนะครับมีอยู่ช่วงแรกๆแล้วก็ หยุดการผลิตไปนะ เนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างมันเอาเรียกว่ามันผลิตยากแล้วกันนะครับ กลายเป็นว่า เอ่อ เป็น polycoat นะครับสำหรับ โครงปืนแล้วก็ ตัวผิวอะคอเนี่ยยังมีอยู่ในสไลด์นะครับของของตัว Shadow ที่มีจำหน่ายอยู่ทุกวันนี้นะครับ ว่า เอ่อผมเคยอ่านบล็อก ของ อเมริกาเนี่ยเขา แจ้งว่า ตัว Material ที่มาทำโลตัวเฟรมเนี่ย มัน มันต้องผ่านการหล่อมาแบบ แทบไม่มีตำหนิเลยถึงจะมาทำผิวอะคอได้นะครับเนื่องจาก เอ่อมันจะตัวการทำผิวแบบอะคอเนี่ยมันจะไม่ ไม่กลบเอ่อร่องรอยจากการ machining หรือว่าฟองอากาศจากการหล่อเฟรมเนี่ยซึ่ง CZ ผลิตชิ้นส่วนด้วยการ ด้วยการหล่อขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีฟองมีตำหนิซึ่ง มันอยู่ด้านในนะครับคือต้องต้องรื้อมาดูเนี่ยท่านจะเห็นว่ามันจะมีตำหนิแบบเป็นรอยขรุขระบ้างนะครับซึ่งการทำผิวแบบ nitro carburizing เนี่ยมันจะ เห็นนะครับก็คือไม่สวยว่างั้นดีกว่ามีดูมีตำหนิเยอะในต่างกับ Polycoat ที่มันเหมือนเราเคลือบชั้นสีลงไปแบบหนาๆเนี่ย ไอ้ร่องรอยหลุมเอ่อต่างๆที่เกิดจากการหล่อโลหะมันจะถูกตัวสีเนี่ย ปิดไปเหมือนเหมือนเหมือนโป๊ไปในตัวอะไรอย่างนี้ครับ เอ่อเรียกว่าผิวตัวเนี้ยก็ไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับ <laughs> มีมา มีมาล็อตแรกๆผมไม่แน่ใจว่าว่ากี่กระบอกเพราะว่าตอนที่ผมไปเลือกเนี่ย ก็มีผสมผสมกันมานะครับร้านขายเท่ากันแต่ว่าราคาในอเมริกาเนี่ยต่างกันประมาณ ร้อยเหรียญนะฮะ เอ่อ อ้ออีกรายการหนึ่งผม ลืมให้ดู ตัวนี้ผมเปลี่ยน นะครับตัว ศูนย์หน้าจากเดิมเป็น fiber optic เนี่ย มาเป็น ศูนย์แบบ เรียกว่า ศูนย์ยิงเป้าแล้วกันนะครับเนื่องจากมันไม่มี จุดไม่มีไฟเบอร์ไม่มีอะไรเลยนะครับก็เราจะเห็นเป็นเงา ดำๆอย่างนี้ นะครับแล้วก็ หนากว่าเดิมเล็กน้อยนะครับทำให้เวลาเรายิงเป้ากระดาษ หรือว่า เป้าในระยะไกลเนี่ยช่องไฟระหว่างศูนย์ หน้ากับศูนย์หลังมันจะแคบนะครับเราจะกะได้ง่ายว่า ตรงหรือยังนะครับ เพราะว่าปืนตัวนี้แต่ก่อนผม ใช้กระสุน Major Load เก้ามมเนี่ย มันค่อนข้างจะแรงมากนะครับ บิน หนึ่งพันสามร้อย ฟุตต่อวินาทีแล้วก็หัวหนักหนึ่งร้อยสามสิบ เกรนเนี่ย recoil แต่ละครั้งมัน ทำให้ศูนย์ไอตัวไฟเบอร์ที่สอดอยู่ในศูนย์หน้าเนี่ย หลุดออกมาเป็นประจำนะครับก็ต้องเอากลับมา มาใส่ใหม่มาเผาลนไฟแต่ก็ยิงอีกก็หลุดอีกก็เลยตัดปัญหาซื้อศูนย์แบบ เหล็กล้วนมาใส่ไปเลยนะครับเพราะว่า เป็นการยิง กลางวัน แล้วก็ ส่วนมากจะยิงประณีตหรือถ้ายิงเร็วก็ สำหรับผมผมไม่ได้มองศูนย์นะนะ คือ เรียกว่า ยิงโดยสัญชาตญาณมากกว่านะครับซึ่งเทคนิคการยิง แบบไม่มองศูนย์เนี่ย ผมจะใช้ การกริป แล้วก็เหยียดแขนนะครับ ปืนจะอยู่ประมาณตรงกับจมูกนะฮะ แล้วก็ ต้องลองฝึกดูนะครับ ก็คือในระยะ เจ็ด เมตรลงมาเนี่ย การเล็งแบบนี้ ทำให้เวลาในการยิงนัดแรก ลดลงไปมากนะครับ แล้วก็สำหรับเป้าขนาดหุ่นคนเนี่ย ผมคิดว่าเหลือเฟือ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะทำ วิดีโอในเรื่องของการ point and shoot แล้วก็เทคนิคการยิง ต่อต่อไปนะครับ เอาเท่านี้ก่อนสำหรับ CZ Shadow ทู นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ